สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้แนวทางดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมีอยู่แปดข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสองมีอยู่เก้าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสามมีอยู่สี่ข้อและ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่มีอยู่แปดข้อ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ปรากฏชื่อผู้ประพันธ์บางคนว่าเป็นเฮเสคียาเป็นบทเพลงอธิษฐานที่บรรดาผู้เดินทางมานมัสการพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มปลุกจิตใจให้มีความมั่นใจในความ ใน การช่วยเหลือช่วยกู้ของพระเจ้าพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองดูแลพิทักษ์รักษาชีวิตของพวกเขาในระหว่างการเดินทางให้ปราศจากภัยอันตราย เรามาดูไปด้วยกันนะคะในข้อ หนึ่งถึงข้อสอง ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหนความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกสดุดี บทเพลงนี้ท่าน และพวกผู้นำนมัสการเดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็มท่านต้องเดินทาง ผ่านเทือกเขาผ่านหุบเขาแต่ละลูกแต่ละลูกนะคะผ่านป่าหนาทึบ ท่านต้องเดินทางเสี่ยงต่อภัยอันตรายจากกองโจรที่คอยซุ่มทำร้ายนะคะหรือว่าแล้วก็รวมทั้งสัตว์ป่าดุร้ายในป่าด้วยเช่นเดียวกันท่านประกาศด้วยความ หวังและก็มีความมั่นใจในการช่วยเหลือของพระเจ้าท่าน เงยหน้ามองดูพระสิริของพระเจ้าอยู่เหนือภูเขาเหล่านั้นนะคะเมื่อท่านเดินไปท่านก็มองดู พระสิริของพระเจ้าอยู่เหนือภูเขา พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างภูเขาพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกท่านมองไปที่พระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือเบื้องบนสูงสุดนะคะท่านก็ สรรเสริญพระเจ้าท่านมีความชื่นชมยินดีความอุปถัมภ์ของท่านมาจากพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าทรงช่วยเหลือช่วยกู้คนของพระเจ้าให้รอดสดุดีแนะนำสั่งสอนเราว่า เมื่อเราเข้าใกล้ชิดพระเจ้ามากเท่าไหร่นะคะ เรายิ่งเข้าใกล้ชิดพระเจ้าเราก็มีความหวังใจในพระเจ้าและมีความไว้วางใจในพระเจ้ามากยิ่งเท่านั้นยิ่งใกล้ชิดเราก็ยิ่งวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์ทรงช่วยเหลือเรานะคะพระองค์ทรงรักเรา เรามาดูข้อต่อไปในข้อที่สามถึงข้อที่สี่ พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้มพระองค์ผู้ทรงอารักขา ท่านจะไม่เคิมหลับไปดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ ทรงหลับสนิทหรือนิทรา สดุดีมีความเชื่อมั่นใจในพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงปกป้องคุ้มครองดูแลพิทักษ์รักษาคนของพระเจ้า แม้ว่าเส้นทาง ที่บนภูเขานะคะจะมีความล่า ล่าชันนะคะบางแห่งก็จะเป็นหนทางคดเคี้ยวขรุขระบ้างนะคะ พระเจ้าทรงปกป้องในทุกๆย่างก้าวที่ท่านก้าวไป ไม่ให้เท้ารื่นนะคะไม่ให้เท้าพลาดสะดุดล้มลงพระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพระเจ้าทรงเฝ้ามองดูตลอดเวลา ในยามค่ำคืนคนของพระเจ้าก็นอนหลับสบายนะคะพระเจ้าทรงรักษาให้ความปลอดภัยเพราะพระเจ้าไม่เคลิ้มหลับพระเจ้าเที่ยงแท้ไม่หลับนะคะมนุษย์หลับแต่พระเจ้าไม่หลับพระเจ้าทรงเฝ้ามองดูเราตลอดเวลาเรามาดูข้อต่อไปข้อห้าถึงข้อหก พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่านพระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่านดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน สดุดีย้ำให้มีความ มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นผู้อารักขามนุษย์พระเจ้าทรงเป็นร่มเงาที่กำบังขวามือของท่านก็หมายถึงการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานะคะพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราในเวลากลางวันดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีแสงแดดจะร้อนจัดใช่ไหมคะแสงแดดก็จะไม่ทำอันตรายต่อเรา เป็นภาพเปรียบเทียบสิ่งที่พระเจ้า ทรงสร้างใช่ไหมคะก็จะมีความทุกข์โศก แล้วก็มีสิ่งที่คุกคามชีวิตอะไม่ว่าจะเป็น ในช่วงเวลากลางวันก็ตามพระเจ้าก็จะทรงปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยหรือว่าจะเป็น ในเวลากลางคืนนะคะก็เมื่อดวงจันทร์ในเวลากลางคืนก็จะไม่มีภัยภัยอันตรายเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงปกป้องจากภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งกลางวันและกลางคืนเรามาดูต่อไปในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปด พระยาเวห์ทรงอารักขาท่านให้พ้น ภัยอันตรายทั้งสิ้นพระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่านพระยาเวห์จะทรงอารักขา ทางการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ สดุดีย้ำอีกให้มีความมั่นใจในการปกป้องอยู่เสมอของพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะพระเจ้าทรงอารักขาชีวิตของเราให้พ้นจากภัยพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งสิ้น ความยากลำบากทั้งสิ้นด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงอารักขาเฝ้า รักษา การเข้าออกตลอดไปเป็นนิจพระเจ้าทรงนำคนของพระเจ้าเข้าไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อนมัสการพระเจ้า และพระเจ้าก็จะทรงนำคนของพระเจ้ากลับบ้านด้วยสวัสดิภาพด้วยเช่นเดียวกันสดุดีแนะนำสั่งสอนเราให้เราพึ่งพาการทรงนำพึ่งพาการช่วยเหลือช่วยกู้จากพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์ทรงอยู่ใกล้ๆเรานะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง เป็นพระผู้ช่วยสถิตอยู่ในเราพระองค์ทรงเป็นผู้นำทางเรานะคะในการเดินผ่านความทุกข์ยากลำบากในโลกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนำเราไปจนถึงจุดหมายปลายทางของชีวิตนะคะเราเองเราก็จะเดินอย่างปลอดภัยในโลกนี้ไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทุกอย่างนะคะขอพระเจ้าช่วยจะดูแลรักษาเรา ต่อไปเรามาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดาวิดเป็นผู้ประพันธ์แต่สำเนาโบราณบางฉบับและเนื้อหา บอก ว่านะคะบทนี้บ่งชี้ให้เห็นว่าน่าจะเขียนขึ้นหลังสมัยกษัตริย์ดาวิด เป็น บทเพลงสรรเสริญแสดงความยินดีต่อกรุงเยรูซาเล็มและเป็นคำอธิษฐานขอให้กรุงเยรูซาเล็มมีความเจริญรุ่งเรือง และความสงบราบรื่นกรุงเยรูซาเล็มของคนอิสราเอล ก็เป็นเหมือนกับคริสตจักรนะคะสำหรับผู้เชื่อพระวิหารของพระเจ้าก็เป็นคริสตจักรของ ของผู้เชื่อนะคะในพระเยซูคริสต์เป็นพันธสัญญาใหม่ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง ข้าพเจ้ายินดีเมื่อพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าให้เราไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์เถิด เยรูซาเล็มเอ๋ยเท้าของเรากำลังยืนอยู่ภายในประตูของเธอสดุดีมีความชื่นชมยินดีเข้าไปนมัสการพระเจ้าในสถานนมัสการคนของพระเจ้าก็จะพากันนะคะเชิญชวนกันร่วมขบวนเพื่อไปนมัสการพระเจ้าเท้าของผู้นำนมัสการกำลังยืนอยู่ภายในประตูกรุงเยรูซาเล็มเข้าสู่สถานนมัสการ สดุดีแนะนำสั่งสอนเราในพันธสัญญาเดิมพระวิหารเป็นสถานที่นมัสการเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่ สถานนมัสการของเราก็ในพันธสัญญาใหม่ก็จะคือคริสตจักรหรือว่าศาลาธรรมสถานที่นมัสการนะคะหรือว่าจะเป็นบ้านเราใช้นมัสการได้ภายในครอบครัวนะคะ และประตูก็อยู่ภายในจิตใจของเราให้เราเปิดประตูใจสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะคะในพระกิตติคุณมัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบพระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่าเพราะว่าที่ไหน มีสองสามคนมาร่วมประชุมกันในนามของเราเราก็อยู่กับพวกเขาที่นั่นพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะคะสองสามคนอยู่ที่ไหนร่วมประชุมอธิษฐานร่วมกันนะคะสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานะคะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราในทุกๆที่ ในช่วงโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนมัสการพระเจ้า ร่วมกันทางออนไลน์ปัจจุบันโควิดก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสถานการณ์ บ้านเมืองก็กลับสู่สภาพปกติบางคน ไปนมัสการที่คริสตจักรได้แต่บางคนก็ไปไม่ได้นะคะยัง อยู่ในออนไลน์สำหรับคนที่ไม่สามารถไปคริสตจักรได้ก็อย่างเช่นว่าบางคนบ้านอยู่ไกลจากคริสตจักรมากหรือว่าไม่มีคริสตจักรอยู่ในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอ ตามสภาพแวดล้อมนะคะอาจจะไม่อำนวยความสะดวกก็ได้หรือว่าผู้สูงอายุไม่สะดวกที่จะเดินทาง ไปคริสตจักรหรือว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นนะคะ แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าเนี่ยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีเป็นพระคุณของพระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ พระเจ้าทรงเปิดโอกาสให้มนุษย์ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวข่าวประเสริฐในพระกิตติคุณในการประกาศไปได้ทั่วโลกออนไลน์นะคะขอบพระคุณพระเจ้าเป็นพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีก็ออนโลกในโลกออนไลน์ก็จะมี หลายภาษากระจายกันไปทั่วโลก ก็คนที่แสวงหาพระเจ้าก็จะได้พบนะคะคนที่ แสวงหาเขาเมื่อเขาได้เห็นได้ยินได้ฟัง เขาก็จะเป็นพระพร ทุกคนก็จะได้รับพระพรสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนนะคะทุกคนที่แสวงหาก็จะได้พบทุกคนที่ อยากพบก็จะได้เห็นและก็ได้ยินและจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงรักมนุษย์ เรามาดูในข้อต่อไปในข้อที่สามถึงข้อที่สี่กรุงเยรูซาเล็มถูกสร้างไว้อย่างนคร ซึ่งผูกพันเข้าด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น เป็นที่ซึ่งเผ่าต่างๆขึ้นไปคือบรรดาเผ่าของ พระยาเวห์ ดังที่ได้กำหนดไว้แก่อิสราเอลให้ยกย่องพระนามพระยาเวห์ สดุดีชื่นชมกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองที่สวยงามเป็นพระพรที่ได้รับมาจากพระเจ้าก็จะมีพระพาหรือว่าพระวิหารเป็นศูนย์กลางนะคะ แห่งจิตใจของคนอิสราเอลเป็นศูนย์รวม ประชาชนน่ะเป็นศูนย์กลางของประเทศชาติผูกพันคนของพระเจ้าเข้าด้วยกันจาก ทุกเผ่า ของอิสราเอลสิบสองเผ่านะคะก็จะมาร่วมนมัสการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพวกเขาเฉลิมฉลองกรุงเยรูซาเล็มในฐานะเป็นที่ประทับของพระเจ้าบนโลกกรุงเยรูซาเล็มเป็นเหมือนกับที่พระเจ้าทรงตั้ง เป็นเป็นเมืองที่พระเจ้าทรงตั้งราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดให้เป็นตัวแทนของพระเจ้าปกครองคนอิสราเอลนะคะคนของพระเจ้า และเพื่อสรรเสริญพระราชกิจ ในการช่วยผู้ให้รอดของพระเจ้าที่ทรงทำ เพื่อคนของพระเจ้าพระเจ้าทรงกำหนดกฎเกณฑ์ประทานพระบัญญัติสิบประการไว้ให้คนของพระเจ้าให้คนของพระเจ้าถือพระบัญญัติสิบประการเป็นศีลธรรมให้มีศีลธรรมให้มีคุณธรรมมีมโนธรรมภายในจิตใจนะคะ เป็นธรรมะที่ต้องยึดถือไว้ให้รักพระเจ้ารักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและรักตัวเองด้วยให้ประพฤติปฏิบัติตาม พระบัญญัติสิบประการนะคะให้รักตัวเองเพื่อชีวิตของตัวเองจะได้รับความรอดในปัจจุบันพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มไม่มีแล้วนะคะได้ถูกทำลายไปในช่วงสงครามแล้วก็เกิดสงครามหลายๆหลายครั้งนะคะพระวิหารตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเหลือแต่ ซากจะเหลือแต่กำแพงด้านเดียวนะคะ ก็ก็ปัจจุบันก็จะเรียกว่ากำแพงร้องไห้นะก็เหลือกำแพงด้านเดียวนะคะแต่พระวิหารของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนนะคะเรามาดูในข้อต่อไป ข้อห้าถึงข้อหก พระที่นั่งสำหรับการพิพากษาตั้งอยู่ที่นั่นคือพระที่นั่งของราชวงศ์ดาวิดจงอธิษฐานขอสันติภาพให้กรุงให้เยรูซาเล็มว่าขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ กรุงเยรูซาเล็มเป็นนครของพระเจ้าสำหรับการพิพากษาพระเจ้าทรงเรียกและเลือก ราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดปกครองประเทศอิสราเอลในสมัยพันธสัญญาเดิม การพิพากษามีศาลยุติธรรมอยู่ใกล้ประตูเมืองจะมีผู้อาวุโสนั่งอยู่ที่ประตูเมืองนะคะเพื่อฟังคำ เพื่อฟังคดีความต่างๆเพื่อให้ความยุติธรรมบางครั้งกษัตริย์จะไปนั่งอยู่ที่ประตูเมืองด้วย เพื่อรับฟังคดีความแล้วก็ตัดสินตามกฎหมาย สดุดี อธิษฐาน ขอต่อพระเจ้าเที่ยงแท้อารักขากรุงเยรูซาเล็มให้มีสันติภาพมั่นคงปลอดภัยขอ บรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญขอพระเจ้าทรงอวยพระพรประชาชนเธอนี่ก็คือ กรุงเยรูซาเล็มนะคะก็คือ ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรคนที่อาศัยอยู่ด้วยเช่นเดียวกันให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีสุขภาพที่ดี ประชาชนทุกคนให้ที่อยู่ในเป็นคนของพระเจ้าให้มีสุขภาพที่ดีมีความเจริญรุ่งเรือง สดุดีท่านแนะนำสั่งสอนเราสันติภาพเป็นสันติสุขที่แท้จริงในชีวิตของเราเราได้รับมาจากความเชื่อที่แท้จริงของเรานะคะที่เรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าในสภาพมนุษย์พระลักษณะของพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติภาพ สันติสุขแท้จริงนะคะเมื่อเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์เราก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดติดสนิทอยู่กับพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้ามีอยู่ในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ดังนั้นเราก็จะมีสันติภาพมีสันติสุขมีความสงบสุขอย่างแท้จริงในชีวิตของเรานะคะเราจะสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าได้ในทุกๆกรณีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะว่าพระเจ้าทรงกระทำให้ทุกสิ่งนั้นเกิดผลดีทั้งสิ้น เรามาดูในข้อต่อไปข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้า ขอสันติภาพจงมีอยู่ภายในกำแพงของเธอขอให้ความปลอดภัยอยู่ภายในป้อมของเธอเพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหายข้าพเจ้าจะพูดว่าสันติภาพจงมีอยู่ภายในเธอเพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเราข้าพเจ้าจะหาความดีให้เธอ สดุดีอธิษฐานขอพระเจ้าประทานสันติภาพสันติสุข มีอยู่ภายในกำแพงของเธอเธอก็หมายถึงกรุงเยรูซาเล็มนะคะขอพระเจ้าทรงปกป้องให้ได้รับความปลอดภัยอยู่ ภายในป้อมปราการป้อมหอคอยของกรุงเยรูซาเล็มก็ทุกอย่างก็จะได้รับความปลอดภัยพระเจ้าทรงปกป้องเพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหายผู้คนที่เข้ามานมัสการพระเจ้า เมื่อเสร็จแล้วนะคะพวกเขาก็กลับไปด้วยความปลอดภัยเมื่อพวกเขากลับไปบ้านเขามาเพื่อนมัสการพระเจ้าอย่างปลอดภัยแล้วกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย ให้มีความสันติสุข มีสันติภาพเกิดขึ้นในครอบครัวของพวกเขาแล้วพวกเขาจะสรรเสริญขอบพระคุณอวยพระพรพระเจ้าพูดว่าสันติภาพจงมีอยู่ภายในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระเจ้าเที่ยงแท้ท่านปฏิญาณ จะหาความดีสิ่งที่ดีงามต่างๆให้กรุงเยรูซาเล็มมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นเนี่ยเป็นสถานที่ดียอดเยี่ยมที่สุดและคนของพระเจ้าจะมีความสนิทสนมเพื่อพบปะกัน สดุดีแนะนำสั่งสอนเราเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่ ปัจจุบันนี้พระวิหารไม่มีนะคะ ก็ร่างกายของเราก็เป็นพระวิหารของพระเจ้า พระเจ้าทรงกระทำพันธสัญญาใหม่แล้วนะคะ พระวิหารของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน พระ โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเรานะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา ให้เราอธิษฐานเผื่อตัวของเราเองอยู่เสมอ อธิษฐานเผื่อคนรอบๆข้างนะคะ อธิษฐานเผื่อคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน คนในที่ทำงาน สังคมแวดล้อมที่เราอยู่ทั้งที่รู้จัก คนที่เรารู้จักและไม่รู้จักนะคะ อธิษฐานเผื่อทุกๆคน อธิษฐานเผื่อ ชุมชน อธิษฐานเผื่อสังคมที่เราอยู่ อธิษฐานเผื่อประเทศชาติ และก็อธิษฐานเผื่อประเทศต่างๆ ประเทศอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงประทานสันติภาพให้นะคะ ทุกๆประเทศ ขอให้ประชาชนมีความสงบสันติสุขในการดำเนินชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะ ให้สันติภาพเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์ เรามาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไม่ปรากฏชื่อผู้ประพันธ์ บางคนว่าเป็นเฮเสคียา เป็นคำอธิษฐานของ ขอพระเจ้าทรงสำแดงพระเมตตาและเป็นบทเพลงใช้แห่ขึ้นไปยัง กรุงเยรูซาเล็ม บางคนเชื่อว่าบทนี้เป็นเบื้องหลัง การซ่อมแซมกำแพงกรุงเยรูซาเล็มสมัยของเนหามีนะคะ เรามาดูในข้อหนึ่งถึงข้อสอง ข้า แต่พระองค์ผู้ประทับในฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์เงยหน้าดูพระองค์ดูเถิดดวงตาบรรดาผู้รับใช้มองดูมือนายของตนฉันใด ดวงตาของสาวใช้มองดูมือนายหญิงของตนฉันใด ดวงตาของเรามองดูพระยาเวห์พระเจ้าของเรา จนกว่าพระองค์จะมีพระกรุณาต่อเราฉันนั้น สดุดีอธิษฐานด้วยความถ่อมใจ ร้องทูลขอพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้ประทับ ในสวรรค์ ท่านขอพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของท่าน เมื่อท่านเงยหน้ามองดูพระเจ้า ท่านรอคอยพระเมตตากรุณาต่อพระเจ้าของพระเจ้าที่มีต่อท่านนะคะ และมีต่อคนของพระเจ้า ท่านพูดในฐานะเป็นตัวแทนคนของพระเจ้า ดวงตาของบรรดาผู้รับใช้ก็เป็นทาส เป็นทาสผู้ชายนะคะ มองดูมือของเจ้านายของตัวเองอ่ะ และดวงตาของสาวใช้ก็เป็นทาสผู้หญิง มองดูมือนายหญิงของตัวเอง พวก ทาสรับใช้สมัยก่อนต้องคอย รอคอยคำสั่งอ่ะ ด้วยการมองดู มือของเจ้านาย ว่าชี้นิ้วอ่ะ ว่าเจ้านายทำสัญญาณใช่ไหม จะใช้มือเป็นสัญญาณ บอกว่าให้ไปทำอะไรนะคะ พวกทาสก็ต้องรีบไปทำทันทีนะคะ เพื่อเขาจะได้รับความโปรดปรานจากเจ้านาย เป็นภาพเปรียบเทียบ เป็นภาพเปรียบเทียบว่าดวงตาของเราอ่ะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราทุกคนเป็นทาสรับใช้ของพระเจ้าเราก็เพ่งมองดูที่พระเจ้าเที่ยงแท้ของเราจนกว่าพระเจ้าจะมีพระทัยเมตตากรุณา เราทุกคนเป็นผู้รับใช้เป็นทาสของพระเจ้าเราควรมีความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าอยู่เสมอ ต้องพึ่งพาพึ่งพิงการทรงนำของพระเจ้านะคะพึ่งพิงอยู่ในพระคุณ ของพระเจ้าและมีความเชื่อมั่นไว้วางใจในพระเจ้าและเราเองต้องใส่ใจในการทรงนำของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือให้เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันกับพระเจ้าแล้วเราจะไปในถูกทางของพระเจ้าเรามาดูข้อต่อไปในข้อสามถึงข้อสี่ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์เถิดเพราะพวกข้าพระองค์ทนมากแล้วต่อการหมิ่นประมาทข้าพระองค์ทั้งหลายทนมากแล้วต่อการเยาะเย้ยของคนที่อยู่อย่างสบายคือทน ต่อการหมิ่นประมาทของคนเย่อหยิ่งสดุดีเป็นผู้รับใช้ เป็นทาสของพระเจ้าเที่ยงแท้ ท่านอธิษฐานขอพระเจ้าทรงพระกรุณาต่อท่านและผู้รับใช้ เป็นทาสของพระเจ้าทุกคนนะคะเพราะว่า พวกผู้รับใช้ทาสของพระเจ้าอดทน จนนานอ่ะ จนเกือบ มันนานเกินไปแล้วนะก็แบบจนเอือมละอาเนี่ยต่อการกระทำของคนอธรรมนะคะก็อยู่นานอยู่กับคนอธรรมคนอธรรมก็มีความเป็นอยู่อย่างสะดวกสบายพวกเขามีฐานะมั่นคงแล้วก็มีความร่ำรวยในด้านเศรษฐกิจ พวกเขามีทุกอย่างพร้อมที่ต้องการทุกอย่างเขามีอยู่พร้อมแต่ภายในจิตใจของพวกเขาไม่ถ่อม ไม่ยอมถ่อมถ่อมลงพึ่งพาพระเจ้าพวกเขาก็มีความเย่อหยิ่งจองหองยโสต่อพระเจ้าไม่ต้องการพึ่งพาพระเจ้าพวกเขาพึ่งพาสติปัญญาและกำลัง ของตัวเอง คนอธรรมก็จะดูหมิ่นพระเจ้าแล้วก็หมิ่นประมาทเหยียดหยาม พวกผู้รับใช้ที่เป็นทาสของพระเจ้า ผู้ที่ถ่อมจิตใจลงพึ่งพาพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะท่านก็อธิษฐานขอพระเจ้าทรงสกัดกั้น ความชั่วร้ายของคนอธรรมให้พ้นไปจากท่านนะคะคือให้พ้นไปจากชีวิตของท่านที่ ไม่เข้ามากล้ำกลายเลยขอพระเจ้าประทานสันติสุขสันติภาพให้แก่ท่านนะคะก็เหมือนกับเราขอให้พระเจ้าประทานสันติสุขให้กับเราให้เราพบแต่สิ่งดีๆพบคนดีๆนะคะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายขอพระเจ้าทรงขับไล่ออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้เราพบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตของเราเรามาดูต่อไปในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เป็นบทเพลงใช้แห่ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มของดาวิด คงเขียนขึ้นหลังจากที่ท่านมีชัยชนะเหนือชาวฟิลิสเตีย แต่สำเนาโบราณบางฉบับไม่มีหัวข้อบทว่าของดาวิด ทำให้ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์เชื่อว่าบทนี้ถูกเขียนขึ้นภายหลังอิสราเอลถูกกวาด ไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะคะ เรามาดูในข้อข้อหนึ่งถึงข้อสาม ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงอยู่ฝ่ายเรา เออ ขอให้อิสราเอลกล่าวว่า ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้อยู่ฝ่ายเราเมื่อคนลุกขึ้นต่อสู้เรา ถ้าพวกเขาจะกลืนเราเสียทั้งเป็น เมื่อความกริ้วของพวกเขาพุ่งขึ้นต่อเรา สดุดีสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือช่วยกู้คนอิสราเอลให้พ้นจากอำนาจของศัตรูที่โหดร้ายทารุณอ่ะ พวกเขามีความโหดร้ายทารุณ พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้าง กับคนที่แสวงหาพระเจ้า เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าทรงมาหาเรานะคะ ท่านก็บอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเหลือช่วยกู้คนอิสราเอลในเวลานั้นน่ะ พวกเขาก็คงจะถูกทำลาย จนหมดสิ้นไปแล้ว แต่พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายคนของพระเจ้า เมื่อคนอธรรม มีความโอ้อวด เย่อหยิ่งยโสก็มีความโอ้อวดอำนาจของตัวเองอ่ะในความยิ่งใหญ่ของตัวเองนะคะ พวกเขาก็ลุกขึ้นต่อสู้คนของพระเจ้า พวกเขาก็โจมตีคนของพระเจ้าด้วยจิตใจที่โหดร้ายด้วยความกริ้วพุ่งขึ้นอ่ะเขาก็บอกอย่างเงี้ย ก็คือจิตใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งร้ายนะคะ เพื่อทำลาย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชนชาติอิสราเอลทั้งหมด ท่านประกาศให้คนอิสราเอลได้รับรู้ทั่วกันว่าพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียวเท่านั้นทรงสามารถช่วยเหลือช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมด ช่วยพวกเขา จากการสิ้นชาติได้นะคะ เป็นพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าทรงช่วยชีวิตพวกเขา ให้มีเหลือไว้อยู่นะคะ เรามาดูในข้อต่อไปข้อสี่ถึงข้อ หก แล้วน้ำทั้งหลายจะซัดเราไป กระแสน้ำจะไหลท่วมเรา แล้วน้ำที่เดือดดาลจะ ไหลท่วมเรา สาธุการแด่พระยาเวห์ ผู้ไม่ได้ทรงให้เราเป็นเหยื่อ แก่ฟันของพวกเขา สดุดีบรรยายถึงเหตุการณ์ที่คนอิสราเอลต้องเผชิญคนอธรรมประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศมหาอำนาจในเวลานั้นนะคะ พวกเขา มีอำนาจ พวกเขาก็พากันยกกองทัพ มาโจมตีจู่โจมอิสราเอลอย่างกระทันหัน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับ น้ำป่าที่ไหลท่วมลงมาอย่างรวดเร็วอย่างกระทันหันนะคะ กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวมีความรุนแรงมาก ทำลายบ้านเมืองต้นไม้พืชสวนไร่นาอย่างเสียเสียหายอย่างยับเยิน ในขณะเดียวกันท่านก็มองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยใช้สายตาฝ่ายจิตวิญญาณของพระเจ้านะคะ ท่านได้เห็นภาพพระคุณของพระเจ้าเกิดขึ้น ถึงแม้ว่า บ้านเรือนอาจจะพังทลายเสียหาย พืชสวนไร่นาอาจจะเสียหาย แต่พระเจ้าทรงช่วยกู้คนอิสราเอลไว้อะก็จะมีบางคนที่เสียชีวิตไป แต่บางคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ก็คือไม่สูญเสียทั้งหมดนะคะ ที่มาจากการสงครามอะเมื่อ คนที่ประเทศที่มีอำนาจเข้ามาทำสงครามใช่ไหมเขาก็จะเข่นฆ่า พระเจ้าทรงรักษา ชีวิตของพวกเขาไว้ พระเจ้าทรง รักชีวิตของมนุษย์นะคะพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าไม่ทรงปล่อยให้คนของพระเจ้าต้องตกเป็นเหยื่อคนอธรรมซึ่งมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณ ท่านสรรเสริญ ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าเที่ยงแท้ขอให้พระเจ้าทรงเป็นที่เคารพสักการะนะคะก็คือพระเจ้าทรงยังไว้ชีวิตคนชนชาติอิสราเอลอยู่เรามาดูต่อไปในข้อเจ็ดถึงข้อแปด เราหนีรอดไปได้อย่าง นกพ้นจากกับดักของพรานนก กับดักนั้นก็หักและเราหนีรอดไปได้ความช่วยเหลือของเราอยู่ในพระนามของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกโดยพระคุณของพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้คนของพระเจ้าพระเจ้าทรงมีวิธีการช่วยเหลือช่วยกู้ให้หนีรอดไปได้อย่างกับ นกพ้นจากกับดักใช่ไหมของ ของพรานนกเป็นภาพเปรียบเทียบ คนอิสราเอลก็เหมือนกับนกที่ตกอยู่ในอันตรายศัตรูก็เป็นคนอธรรมเปรียบเหมือนกับพรานนกที่คอยดักจับอยู่พระเจ้าทรงทำให้ กับ ดักนั้นนะคะหักพันธลาย พระเจ้าทรงปล่อย ปลดปล่อยคนของพระเจ้าให้ได้รับอิสรภาพนะคะพ้นจากการเป็นทาสใน ไปเป็นเชลยในประเทศบาบิโลนด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงช่วยเหลือช่วยกู้คนของพระเจ้าให้ได้กลับมาพระเจ้าทรง เป็นที่พักพิงของ คนของพระเจ้านะคะ คนที่พักพิงอยู่ในพระนามของพระเจ้าก็คือพระลักษณะของพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงมีความยุติธรรมและก็มีความรักมั่นคงของพระองค์นะคะพระองค์ทรงมีความรักมั่นคงต่อมนุษย์ พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์เราสดุดีแนะนำสั่งสอนเราว่าในบางครั้งชีวิตของเราอาจจะต้องเผชิญ กับอุปสรรคปัญหาให้เราอธิษฐานพึ่งพิง พระเจ้านะคะอธิษฐาน แล้วก็พึ่งพาให้เราเข้ามาหาพระเจ้าอาศัยอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าขอพระเจ้าทรง อยู่กับเรานะคะพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าทรงมีทางออกในทุกๆปัญหา ไม่มีสถานการณ์ใดที่ยากเกินกว่าพระเจ้าจะทำไม่ได้นะคะ พระเจ้าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ในทุกสิ่ง เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทรงกระทำได้ทั้งสิ้นเพียงแต่เราต้องมีความมั่นใจและไว้วางใจในพระเจ้าและมองหาทางออกที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระผู้ช่วยเราพระองค์จะทรงบอกเรานะคะประทานสติปัญญาให้แก่เราชี้ทางออกที่ดีให้กับเราเราจะมองเห็นแล้วก็เดินในทิศทางที่ถูกต้องนะคะให้เราวางใจแล้วก็พึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทรงช่วยเรา ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆในทุกๆย่างก้าวนะคะ ให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ในความรักมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่ ชีวิตของข้าพระองค์หลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์หลายมาแล้วพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งแต่พระองค์ทรงพิทักษ์รักษาปกป้องคุ้มครองในทุกย่างก้าวของข้าพระองค์หลายข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรง โปรดประทานทุกสิ่งที่ดี ให้เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์หลายและพบแต่สิ่งดีๆและพบแต่คนดีๆที่เข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์หลายข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอให้สิ่งชั่วร้ายนั้นห่างไกลจากชีวิตของข้าพระองค์หลายขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง พิทักษ์รักษาข้าพระองค์หลายข้าพระองค์หลายขอพึ่งพา การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอลี้ภัยอยู่ในพระคุณความรักของพระองค์ฝากชีวิตของข้าพระองค์หลายและทุกคนในครอบครัวของข้าพระองค์หลายไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ฝากพี่น้องของข้าพระองค์หลาย ที่อยู่ในประเทศไทยและใน Singapore และพี่น้องที่อยู่ที่ได้ฟังข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอให้ครอบครัวของข้าพระองค์หลายนั้นมีสันติสุขมีสันติภาพมีความสงบอยู่ในพระองค์ได้สันติสุขที่แท้จริงที่มาจากพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองตลอดไปเป็นนิจ อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณค่ะ